ในที่สุดเราก็รู้นะคะว่าต้นนี้คือต้นอะไร นี่ค่ะ มันเกิดอยู่ในกระถางของต้น คาเมเลีย เมื่อก่อนเขามีสองต้นนะคะ กบดึงทิ้ง เพราะกบคิดว่าเขาเป็นวัชพืช แล้วก็สองต้นนี้น่าจะเป็นมะขามค่ะทุกคน นี่นะคะ กบก็เหลือไว้แค่กิ่งเดียวต้นเดียว ก็จะมีดอกหนึ่ง สอง สาม และดอกสุดท้ายที่เราเห็นในวันนี้ สุดท้ายเขาก็คือดอกทานตะวันค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเขาเกิดมาได้ยังไง คือแฟนกบเอาอาหารนกนะคะ ให้นกแล้วเขาร่วงลงไปในกระถาง เขาก็เลยพากันเกิดค่ะทุกคน <laughs> มีเฉยเลยค่ะ มีทานตะวันเฉยเลย หนึ่งต้น <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศที่เบลเยียมร้อนมากๆเลยค่ะ ร้อนตั้งแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้กบเดินเช็คกระถางดอกไม้นะคะ กระถางแห้ง แห้งเร็วมากๆค่ะ แล้วก็บ่อน้ำบ่อใหญ่ที่มีปลานะคะ ก็แห้ง แห้งลงเยอะเลยค่ะ วันนี้ต้องเติมน้ำให้กับบ่อปลาแล้วค่ะ แต่รู้สึกว่าอากาศร้อนแบบนี้กุหลาบที่บ้านออกดอกเก่งมากๆค่ะทุกคน บานแล้วนะคะ ดอกนี้ของเรา ไม่ใช่บานดอกเดียวนะคะ บานตั้งหลายดอกค่ะ พร้อมกันเลย ดูสิ มีแต่ดอกเบ้อเร่อเบ้อเร่อ ตอนแรกๆเขาก็จะเป็นดอกเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่พอเขาได้บานนะ เขาจะบานดอกใหญ่มากๆ นี่ค่ะ นี่เริ่มจะบานอีกแล้ว เพราะว่ากลีบเขาหนาค่ะ กลีบเขาชั้นเขาเยอะ แล้วเขาจะบานออกเรื่อยๆ เท่ากับอุ้งมือเรานะคะ สี่ดอกค่ะตอนนี้ ต้นนั้นก็เริ่มบาน เริ่มบาน ภูมิใจต้นนี้มาก ดูดิ ลำต้นแต่ละกิ่งนี่แบบแข็งใหญ่ อันนี้แบบเห็นเล็กๆกระจิตอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนเพื่อนเขาเลยค่ะ ที่เขาจะใหญ่มากเห็นว่าแดดดีนะคะ วันนี้ก็เลยอยากกินหมูปิ้งหมูกระทะอะไรประมาณนี้นะคะ สามีเขาก็เลยก่อไฟให้ค่ะ เสร็จแล้วจ้า หมูปิ้ง แล้วก็ตามต่อด้วยอีกเมนูนึงค่ะ ผัดกระเพรากบค่ะ เมนูนี้ก็คืออยากกินอะไรที่แบบเผ็ดๆนะคะ พอดีว่าสามีได้ใบกระเพรามาจากร้านเอเชียค่ะ ก็เลยจัดซะเลยค่ะ หอมมากๆ แต่ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะทุกคน ผัดออกมาแห้งๆแบบนี้ค่ะ
เอ้ยบ้านใครละเนี่ย แล้วหมาใครละเนี่ย ฮะ เอ้ย <laughs> เอาดอกไม้ฉัน อ่ะอ่ะสวยทีนี้แหละ สวย สวย โอ้ย ไปส่องอีกแล้ว อ่ะ เอาหมาใครหลงมา เอาไหนดูสิลูก อุ้ย สวยจังเลย เอา เอา เอาเยี่ยวใส่กระถางดอกไม้ฉันอีก เออ อ่ะ เอาละ เอาละ เอา เอาจะเข้าบ้าน เอา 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 เอาไปทำอะไร ไหน เข้าบ้านเหรอ โอ้หนูจะเข้าบ้าน ไม่ใช่บ้านหนูนะลูก ไม่ใช่บ้านหนูนะ มันจะเข้าไปทำอะไรเนี่ย หึ หึ เข้าไปแล้วท่านผู้ชม เข้าไปแล้ว เอา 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 ไม่ใช่บ้านตัวเองนะ อ่ะเข้ามาทำไมนี่ เอาละ เดินเหมือนบ้านตัวเองเลยอะ อุ้ยหลั่นละ อุ้ยหลั่นละ อุ้ย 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 ทำอะไร เอา เดินวนอยู่นี่แหละอะ บอกว่ามา ทำไมไปนอนอย่างนั้นล่ะ ไม่อยากไปเหรอ อยากอยู่บ้านนี้ โอ้ หนูอยากอยู่บ้านนี้ เอ้ย น่ารักจังเลย อยากอยู่ อยากอยู่ ชื่ออะไร เราอะชื่ออะไร <laughs> บ้านนี้ไม่มีอาหารหมานะ มีแต่อาหารแมว ไป ไปได้แล้ว ไปเร็ว ไปได้แล้ว ไม่ต้องมาทำหน้าเลย นี่บ้านเขา เร็วๆ นอนแหมะเลย มามา ไป ไปยัง คิด คิด คิดแล้ว บ้านฉันอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ คิด อืม อืม ไป อ่ะ ไม่ไป อ่ะ อืม อ่ะ อ่ะ เยี่ยวต่ออีกเออ อ่ะ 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 ไป เออ จะไปไล่กัดไก่นะ โอ้ย อืม วนอ้อม อ้อมสระ อืม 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 อ้อมบ้าน เออ อ่ะ อืม มาใครเนาะ เอาวนจะเข้าบ้านอีกรอบ เอา เหมือนเป็นเจ้าของเลยนะ เหมือนฉันเป็นเจ้าของเธอเลย มานี่มา ดู วิ่งมาหา วิ่งมาเล่นด้วย เอา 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 <laughs> อ่ะ อ่ะ เอาสำรวจ เหมือนได้หมามาใหม่เลย แล้วก็วิ่งสำรวจสวน เอา อืม ไปละ เดี๋ยวไปไล่ไก่น้อยข่อยเด้อ โอ้ย โอ้ย โอ้ยนอ โอ้ยนอ ฮะ เป็นยังไงลูก มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงฮะ มันเป็นยังไงเนี่ย โอ้ย โอ้ย คิดว่าเป็น คิดว่าเป็นเจ้าของเหรอ คิดว่าบ้านเจ้าของเหรอเนี่ย ฮะ โอ้ ตายแล้ว เรารู้จักกันไหมนี่ลูก ฮะ ชื่ออะไรเนาะ จะไปส่งใครดีล่ะทีเนี้ย หนูมาจากไหนแล้วลูก โอ้ย ตายแล้ว บ้านข้างๆก็ไม่ใช่ซะด้วยดิ มาจากไหนวะเนี่ย บ้านหลังนั้นมีหมาสองตัวก็อยู่กับเขา บ้านหลังนี้ก็ไม่เคยมีหมา แล้วหนูมาจากไหนล่ะลูก ฮะ นี่มันก็ห้าหกโมงเย็นแล้วนี่ลูก สนุกใหญ่เลย เที่ยวในสวนสนุกใหญ่เลยเหรอลูกฮะ หนูมาจากไหนคะ ตายแล้ว หนูไม่มีเจ้าของ ดูทำเป็นนั่ง นั่ง นั่งกับเท้าเราด้วยนะ โอ้ย ปลอกคอไม่มี อ๋อ มี มี มีปลอกคอด้วย หนูมีปลอกคอด้วยลูก ไหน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  หนูชื่ออะไรคะ เอา หนูชื่อ เอา หนูไม่มีชื่อเหรอลูก เอา โดนกรอก อ๋อ อันนี้เป็นแกะเห็บหมัดเนาะ อุ๊ย มีปลอกคอแต่ไม่มีชื่อ ไม่มีเบอร์โทร เอ้า เออแฮะ หนูไปอยู่ไหนมา เอา แล้วจะไปส่งใครล่ะคะทีเนี้ย เพราะว่ามี มี หนู <coughs> ดูทำนั่ง ดูทุกคน ดูเขาทำนั่ง โอ้เหนื่อยแย่จังเลย มายังไงลูก เห็นแม่ดูสิ นี่นะคะก็ไม่มีไม่มีชื่อไม่มีชื่อเหมือนซูซี่ไม่มีชื่อไม่มีเบอร์โทร อ่า ซูซี่เขามีเบอร์โทรนะตัว ตัวกระจ้อยหนึ่งแต่น่าจะเป็นแม่ แม่หมาอะไรแต่ โตแล้วเดี๋ยวดูฟันที่ฟันเหลืองโอ้ยอายุมากแล้วนี่ฟันเหลืองมากแล้ว อืม อืม นั่งอยู่ในสวนนะคะคอยคุมเขาค่ะเดี๋ยวเขาจะไปกินไก่กบนะคะทุกคน <laughs> จะบอกว่าเป็นหมาของเจ้าของเอ้ยของเพื่อนบ้านก็ไม่ใช่ เพราะว่าเขามีน้องหมาอยู่ตรงนั้นค่ะกำลังเห่าสีขาวๆเนี่ย นะเห็นไหมคะ สีขาวๆ กำลังยืนเห่ากันอยู่อะนะคะ เขามาแอบชะเง้อมอง เขาก็ไม่รู้จักกัน อืมมองหน้ากันเอาหมาสองหมา <laughs> รู้จักกันไหมนั่น ฮะ รู้จักกันไหมรู้จักกันไหมเอ้ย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  เสียงน้องเรียกฮะ โอ้โหทำหูตั้ง ไหนดูสิเดี๋ยวไปดูน้องสิ เออดูน้องสิ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ลูกไปไม่ได้ <laughs> ไปไม่ได้มามามา ไปเถอะ อืม อ่ะ ทุกคนดูสิคะไม่รู้จักกันแต่เล่นด้วยกัน เหมือนเป็นเจ้าของเลยอะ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  จักรวาลอยู่ใสโอ้ยหมาน้อยเอ้ย <laughs> เอาตามมาทำไมบ่รู้จักกันนี่ห่วย เอาจะมาชมสวนชมดอกไม้ เอาเป็นหมาก็ชมเป็นนี่อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยทำเป็นบ้านเจ้าของโอ้ยเนาะ จะมาชมดอกไม้ โรยอีกแล้วนั่น ดู มาไม่ทันบานตอนไหนอีกแล้ว ขนาดเปลี่ยนย้ายที่นั่งแล้วมานั่งที่ที่โต๊ะ ก็ยังตามมานอนใกล้ๆอ๋อคอยอารักขาเหรอลูก โอ้ยตายแล้ว คิดว่าบ้านตัวเองอะ อ่ะไปต่อ <laughs> เอ้ยหนูชนะนะลูกหนูชนะ เอ้ยหนูชนะ <laughs> อ่ะ drink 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 อ๋อกินน้ำกินน้ำกินน้ำก่อนนักมวยกินน้ำก่อน <laughs> Again พอแล้ว <laughs> วิ่งหูตั้งเลย <laughs> ไป กลับมา ไปไหนล่ะ <coughs> หายเงียบเลย <laughs> ซูซี่มาแล้วค่ะทุกคน แต่รู้สึกว่าน้องหมาจะไม่ใช่น้องหมาบ้านเดียวกันนะคะ น้องเขาไม่รู้จักกันค่ะ ตั้งแต่เห็นเขาเจอกันครั้งแรกเขาทักทายกัน แต่เขาก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ค่ะ เห็นไหมคะ กำลังคุมเชิงกันอยู่ กบเคยเห็นหมาบ้านเดียวกันกับน้องซูซี่จะเป็นสีออกขาวๆ ไม่ใช่สีนี้ค่ะ แต่หมาตัวนี้ของใครก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> เอาขนมให้กินแล้ว แต่ตอนนี้แฟนกบกำลังทำแฮมเบอร์เกอร์อยู่ค่ะ เขาน่าจะได้กินกับเราค่ะ ย่างเนื้อให้ ยังไม่มีได้ยินเสียงใครเรียกเลยนะคะ น้องก็พากันมาอยู่สองตัว <laughs> แฮปปี้มากค่ะ
I will check if there is a name or not.
อ่า he want to play. <laughs> เช็คชื่อ
Oui, mais pas de name.
อุ๊ย
Yes. Something again back, but no,
อือฮึ
no name. No name, no number.
No name no number <laughs> แจ็คมา เออหมาไปแล้ว มากลับบ้านมา ไปกินข้าวกันเถอะ เร็วๆกำลังเรียกแมวไปกินข้าวค่ะทุกคน แมวกลัวหมา ดูสิคะ ยังสว่างอยู่เลย สามทุ่ม เพราะว่า <laughs> ปกติแล้วแจ็คต้องเข้าบ้านเนาะ มา มาเร็วเร็วเร็วสอง สองเหมียวเลยมา งั้นรอตรงนั้นแหละ เดี๋ยวไปเปิดหน้าบ้านให้นะ แมวเขากลัวหมาค่ะ ตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าน้องซูซี่ยังไม่กลับบ้านเลย ดูแดดตอนสามทุ่มค่ะทุกคน ช่วงนี้เป็นฤดูที่แบบว่าจะค่ำช้าหน่อยนะคะ ตะวันยังส่องตาอยู่เลยค่ะ สามทุ่มแล้ว ก็เลยทำให้เราพลอยไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยาม ถ้าไม่ดูนาฬิกานะคะทุกคน ช่วงนี้